กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ AEW Rampage วันที่ 24 เดือนธันวาคมปี 2021 วันนี้นะครับทุกคนผมมีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทราบนะฮะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมทำคลิปจนเกือบจะเสร็จแล้วครับทุกคน แต่ทว่าคอมผมรวนครับ แล้วก็ทุกอย่างข้อมูลทั้งหมดหายไปเลย คือ ผม save แล้วนะทุกคน แต่ว่าคอมมันรวนครับ มันมีปัญหาแล้วมันก็หายไปเลยทั้งหมด ก็คือผมจะต้องทำใหม่หมดเลยนะฮะยังไงวันนี้ ผมก็เลยขออนุญาตทุกท่านนะครับว่า จะไม่มีสรุปผล AEW Dark ทั้ง 2 รายการนะครับ แล้วก็เนื้อหาของ AEW Rampage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ แม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงนักนะครับ ขออนุญาต ทำเท่าที่ทำได้แล้วกัน นะครับผมเอาละวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ย AEW Rampage นะครับมีทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกครับ Jungle Boy เจอกับ Isiah Kassidy นะฮะ คู่ที่2 Hook เจอกับ Bear Bronson คู่ที่ 3 ครับ Leyla Hirsch ครับเจอกับ Kris Statlander และคู่ที่ 4 ชิงแชมป์ TNT ครับแซมมี่กาวาร่าจะป้องกันแชมป์กับโคดี้โรด เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ฮะ เริ่มต้นด้วยคู่แรกครับ Jungle Boy กับ Isiah Kassidy ตัวแมตช์นี้โอเคนะครับ หลังจากที่ดูแล้วเนี่ย แต่ว่าผมค่อนข้างให้เครดิตกับ Isiah Kassidy มากกว่า เพราะว่าทางคาซิดี้เนี่ยสามารถที่จะ sell ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ คือทำตัวแมตช์ได้ดี แล้วก็น่าสนใจด้วยการ sell ที่ดูหนักหน่วงของเจ้าตัว รวมทั้งการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ แล้วก็การกระโดดการใช้ท่าต่างๆ มีความว้าวพอสมควรเลยทุกคน ในด้านของ Jungle Boy เนี่ยทำได้ดีนะครับ แต่ว่าสเต็ปแล้วก็ท่าต่างๆเนี่ยดูตายตัวไปหน่อยทุกคน คือ Jungle Boy เนี่ยจะมีจังหวะซ้ำๆนะครับ เพื่อสร้างภาพจำให้กับคนดู ซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับนักมวยปล้ำตัวหลักแหละ ที่จะทำให้คนดูจดจำได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเหมือนกันในทุกๆแมตช์จนเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้ตัวแมตช์ดูเหมือนจะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมายนักนะครับ แมตช์นี้ไอซายาคาซิดี้ก็เลย ดูมีมูลค่าแล้วก็ดูโดดเด่นกว่านั่นเองนะครับ ตอนจบนะครับ Jungle Boy เนี่ยใส่ Snail Trap เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาคู่ที่ 2 ครับฮุกเจอกับแบร์บอนสัน แมตช์นี้ก็ต้องบอกว่าฮุกน่ะเก่งเกินครับทุกคน โดยส่วนตัวของผมนะคือฮุกแม่งพลังเยอะมากเก่งมากนะครับ ในขณะที่ฮุกตัวเล็กกว่าแบร์บอนสันแบบ 1 เท่าอ่ะทุกคน ฮุกเนี่ยตัวหนาครึ่งตัวเป็นแบบของแบร์บอนสันเฉยๆนะครับแบร์บอนสันเนี่ยตัวใหญ่กว่ามาก แต่ว่าโดนชกทีเดียวเนี่ยกระเด็นเลยนะครับ ในขณะที่ฮุกเนี่ยเซเฉยๆ ก็ ตัวแมตช์นี้เทียบกับแมตช์ที่แล้วเนี่ยฮุกทำได้ไม่ดีนักนะครับแมตช์ที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า เดียโก้เฟลโซเนี่ยทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากนะครับคือส่งเสริมฮุกได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าพอเป็น แมตช์นี้แล้วเนี่ยฮุก step การปล้ำก็ drop ลงมาพอสมควร นะครับแต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับในหลายๆแง่มุมแต่ว่าก็ยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงให้เราได้เห็นชัดขึ้นนั่นเอง ตอนจบนะครับฮุกใส่ Redrum เอาชนะไปได้ คู่ที่3ครับเลล่าเฮิร์ตกับคริสแตนแลนเดอร์ ตัวแมตช์นี้เนี่ยมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับคือเลล่าเฮิร์ตเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวดำเนินแมตช์ทุกคน เลล่าเฮิร์ตเนี่ย เป็นนักมวยปล้ำที่ปล้ำใน dark บ่อยๆนะครับแต่ว่าเจ้าตัวมีสไตล์การปล้ำที่ดีครับมีการเล่าเรื่องมีการเคลื่อนไหวตลอดทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดำเนินไปได้อย่างดีส่วนคริสแตนแลนเดอร์เนี่ยก็มีหน้าที่เรียกเสียงว้าวคือเจ้าตัวก็จะทุ่มท่าใหญ่ๆครับยกนานๆโชว์พละกำลังที่ทำให้ตัวเองเนี่ยดูเหนือกว่าตัวแมตช์มันก็เลยค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดีครับเลล่าเฮิร์ตทำตัวแมตช์ มาเรื่อยๆให้ผู้คนสนใจแล้วก็ตบด้วยท่าใหญ่ของคริสแตนแลนเดอร์ตอนจบนะครับคริสแตนแลนเดอร์เนี่ยใส่ Spider Crab เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาการสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกนะครับการสัมภาษณ์ของคู่เอกเนี่ยมาร์คเฮนรี่ถามว่า โคดี้โรสเนี่ยมีทุกอย่างในมือแล้วไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีรายการของตัวเองเกมโชว์หรืออะไรก็ตามทำไมโคดี้โรสถึงต้องมาชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาร์แอนเดอร์สันเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับว่าโคดี้มีอะไร เรื่องนี้มันเกี่ยวกับแชมป์ แซมมี่กาวาร่า เด็กรุ่นนายเนี่ยควรจะเรียกฉันว่ามิสเตอร์แอนเดอร์สัน แต่ว่านายไม่เคยเรียกฉันเลยแบบนั้นสักครั้ง นายไม่ให้ความเคารพใครนายท้าคนนายปั่นป่วนไปเรื่อยเพราะฉะนั้น โคดี้จะเป็นแบบอย่างให้กับนายเอง แซมมี่กาวาร่าบอกว่าขอบใจลุงแต่ไม่เป็นไรวะคุณแอนเดอร์สัน ถ้าย้อนกลับไป2ปีที่แล้วเนี่ยแมตช์นี้อาจจะเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉันเลย แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ฉันเป็นคนที่แบกสมาคมนี้ไว้เป็นปีๆหลังจากที่นายไปออกรายการเกมโชว์และตอนนี้นายก็กลับมาแย่งซีนทุกคน ฉันบอกเลย ว่าฉันจะกระทืบแก ไอ้หนู แต่ภาพมาคู่4นะครับชิงแชมป์ TNT แซมมี่กาวาร่าเจอโคดี้โรส แมตช์นี้ครับก็ถือว่าสนุกดีนะฮะแต่ดูเหมือนโคดี้โรสเนี่ยจะเป็นฝ่ายคุมเกมซะทั้งหมดนะครับคือปกติแล้วเนี่ยแซมมี่กาวาร่าจะมีการปล้ำเป็น sequence เป็น spot เยอะๆเยอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าโคดี้โรสเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นตัวแมตช์นี้ครับแซมมี่กาวาร่าก็เลยได้มี spot แค่ช่วงแรกของแมตช์เท่านั้นส่วนตั้งแต่กลางแมตช์ไปจนถึงท้ายแมตช์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสไตล์การปล้ำแบบโคดี้โรสมากกว่านะครับเพราะว่า ช็อตต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีการ set up อย่างเยอะแยะมากมายอย่างที่มวยปล้ำอินดี้ควรจะเป็นนะครับคือโคดี้โรสเนี่ยอยู่ดีๆก็หยิบมาใส่อยู่ดีๆก็หยิบมาทุ่มเลยนะครับไม่ได้มีการแบบ clothesline หลบกระโดดทิ้งศอกนู่นนี่นั่นแล้วตามด้วยท่านั้นท่านี้นะครับโคดี้โรสก็หยิบมาใส่เป็น single shot single shot single shot ไปถามว่าเรียกความว้าวได้บ้างไหมก็เรียกความว้าวได้มากพอสมควรนะครับเพราะว่าท่าแต่ละท่าที่ออกมามันก็คือท่าใหญ่ๆทั้งนั้น นะครับก็ทำให้คนดูเนี่ยตื่นเต้นกับท่าต่างๆได้ แต่ว่าแซมมี่กับวาร่าก็ไม่ได้โชว์ของอย่างที่ตัวเองเป็นมาโดยตลอดนะครับผมตอนจบนะครับโคดี้โรสเนี่ยใส่ Cross Rhodes ไป 2 ที ตามด้วย Piledriver 98นะครับแล้วก็กดนับ 3 กลายเป็นแชมป์ TNT คนใหม่ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน สัปดาห์นี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ ให้สรุปเลยเพราะว่ามีแต่ตัวแมตช์จริงๆ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับจังเกิลบอยเจอไอซายาคาซิดี้นะครับจังเกิลบอยเอาชนะไปได้ คู่ที่2ฮุกครับเจอกับแบร์บอนสันฮุกเอาชนะไปได้ คู่ที่3เลล่าเฮิร์ชเจอกับคริสแตนแลนเดอร์นะครับคริสแตนแลนเดอร์เอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 ชิงแชมป์ TNT ครับแซมมี่กาวาร่าเจอโคดี้โรดโคดี้โรดสามารถเอาชนะ แล้วก็กลายเป็นแชมป์คนใหม่ไปได้ สัปดาห์นี้นะครับ ตัวแมตช์ถือว่าผมให้คะแนนกับมวยรองซะเยอะนะทุกคน คือ 3 คู่แรกนะครับ ผมให้คะแนนมวยรองหมดเลย เพราะว่าเขาเป็นนักมวยปล้ำที่ทำให้ตัวแมตช์มันดีอะนะครับ คือในมวยปล้ำเนี่ย ถ้าคนที่โดนอัดสามารถทำออกมาได้ดีเนี่ย ตัวแมตช์ก็จะสนุกมากขึ้นมากพอสมควรนะครับ ซึ่งทั้ง 3 แมตช์ที่พูดถึงเนี่ยเขาก็ทำกันได้ดีหมดเลยนะฮะ ในด้านของแซมมี่กาวาร่านะครับ ผมรู้สึกถึงความประชดประชันนิดหน่อยว่ะทุกคน คือแซมมี่กาวาร่าแม่ง sell ซะจนแบบเวอร์นะครับ คือมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่ชอนไมเคิลสู้กับฮัลค์โฮแกนใน WWE นะครับ ที่ชอนไมเคิล sell ตลกตลกไปเลยอะนะครับ แล้วก็ฮัลค์โฮแกนชนะไปอย่างง่ายดายคือเรารู้สึกอารมณ์แบบเดียวกันทุกคน คือแซมมี่กาวาร่าอาจจะไม่ได้ sell จนแบบน่าเกลียดขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่ามันซี้ซั้ว sell ไปหน่อย โดน clothesline ก็กระโดดหมุนตัว โดนถีบก็กระเด็นกลับหลังมาอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ คือโดนแต่ละท่า sell มันเกินกว่าจุดที่ควรจะเป็นมากไปพอสมควรนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการประชดประชันที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะฮะทั้งหมดเลยเนี่ยมีนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่ผมอยากจะบ่นนะครับ อาจจะรุนแรงไปสักนิดนึงแหละสำหรับหัวข้อนี้นะฮะก็ถือซะว่าเป็นความคิดส่วนตัวของผมก็แล้วกันนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก นักมวยปล้ำที่ผมจะพูดถึงก็คือฮุกครับทุกคน คือฮุกเนี่ยได้พลังของหลังฉากเยอะมาก อันนี้พูดตามที่เห็นนะครับ เพราะว่าฮุกเนี่ยเป็นลูกชายของแทสนะครับ ที่เป็นผู้บรรยายของ AEW แหละ แล้วก็เป็นเจ้าของกลุ่มแทสนะครับใน AEW ก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่มีความสำคัญในค่ายนั้นแหละนะครับฮุกเนี่ยคือลูกชายของแทส ทีนี้ครับการปล้ำของฮุกเนี่ย ถูกกระแสคนดูกดดันให้รีบขึ้นมาปล้ำนะครับ เพราะว่าชอบความ character เท่ๆ หน้าตาเท่ๆ ซึ่งก็เท่จริงนะครับ ก็ต้องยอมรับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้ครับทุกคน การปล้ำของฮุกเจอกับแบร์บอนสันเนี่ยทำให้ผมขัดใจมากๆ ผมจะขอแยกเป็นกรณีกรณีก็แล้วกันนะครับ กรณีแรกครับทุกคน ฮุกมีพลังการ defend ที่สูงมาก คือต้องบอกแบบนี้ครับฮุกเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่เดบิวต์ด้วยการเป็นลูกชายของแทสนะครับ ทีนี้เนี่ยในตัวแมตช์นี้นะครับ คือแบรนด์บอนสันเนี่ยใส่ piledriver เข้าไปนะครับ แล้วก็ฮุกเนี่ยลุกขึ้นมายืนโดยที่ไม่เป็นอะไร ซึ่ง moment นี้เนี่ยเป็น moment ของแทสนะครับ ในตอนที่แทสยังปล้ำอยู่แทสก็โดน piledriver เหมือนกัน แล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างไม่เป็นอะไรนะครับ คือมันเป็น moment เดียวกันกับของพ่อแล้วก็ของลูกนะครับ ซึ่งถ้ามองผ่านๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะครับ แต่ในมุมของผมฮุกคือนักมวยปล้ำที่ปล้ำแค่แมตช์ที่ 2 ทุกคน เขาไม่ได้ปล้ำมาเป็นแบบเป็น 10 10 ปี build character นี้ขึ้นมาคือฮุกมาแล้วก็ใช้ความยิ่งใหญ่ของพ่อตัวเองของแทสนะครับแทสเนี่ยกว่าจะใช้ moment นี้ได้เนี่ยแทสจะต้องโอ้โหพิสูจน์ตัวเองมาเป็น 10 10 ปีอะนะครับกว่าที่จะใช้ moment แบบนี้ได้ แต่ว่าฮุกปล้ำแมตช์ที่ 2 ก็หยิบขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับผมมองว่าอันเนี้ยโอ้โหพละกำลังมันเกินไปนะครับ อย่างที่ 2 ครับ พอพูดถึงพลังการ defend พลังการป้องกันความอึดแล้วเนี่ย เราก็ต้องพูดถึงพลังโจมตีครับฮุกเนี่ยชกแบร์บอนสันกระเด็นเป็นหมาเลยทุกคน ในขณะที่ฮุกตัวเล็กกว่าแบร์บอนสัน2เท่าอะครับ เรารู้สึกว่าเรื่องนี้ความสมเหตุสมผลแม่งไม่มีมากๆ แบร์บอนสันเนี่ยต่อยฮุกนะครับฮุกโยกนิดหน่อยตาม step ตามแรงชกอะแต่ว่าผมเข้าใจได้ด้วยความที่ฮุกอะโอเคอาจจะยัง sell ไม่ดี ยังรับท่าได้ไม่ดีในฐานะนักมวยปล้ำนะครับ แต่ว่าการที่ชกฮุกแบร์บอนสันแล้วกระเด็นอะเอาหัว headbutt แล้วแบร์บอนสันเกือบจะร่วงลงไปอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยพลังโจมตีมันแรงเกินกว่าที่ควรจะเป็น นึกออกไหมครับ ลองนึกสภาพว่าเรมิซิโอเอาหัวโขกบิ๊กโชแล้วบิ๊กโชล้มลงไปอะไรประมาณนั้น คือมันไม่ได้ถึงกับเบอร์นั้น แต่ว่าเรารู้สึกแบบเดียวกัน เราก็เลยรู้สึกว่าฮุกก็พลังโจมตีรุนแรงเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ คือท่าทุ่มของฮุกอ่ะก็เป็นท่าที่แทสใช้นะครับ ในตอนที่แทสยังปล้ำอยู่เนี่ยฮุกก็เอาท่าพวกนี้มาทุ่มเลยนะครับ และท่าทุ่มแม่งก็แรงมาก รวมทั้งท่าไม้ตายนี่คือแบบไม่มีใครสามารถดิ้นได้อย่างแน่นอน แต่ก็เหมือนเดิมครับทุกคน กว่าแทสจะใช้ moment นี้ได้พิสูจน์ตัวเองมาเป็น 10 ปีฮุกปล้ำแมตช์ที่2นะครับฮุกสามารถใช้ท่าไม้ตายเอาชนะใครก็ได้อะ อย่างในแมตช์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้คาใจอะไร เพราะว่าเป็นฟูเอโกเดลโซไซส์ใกล้ๆกันครับทุกคนฮุกดูแข็งแรงมากกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการชนะมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่วันนี้ครับแบร์บอนสันตัวใหญ่กว่าฮุกอีกนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่า มันจะชนะง่ายไปหรือเปล่านะครับ มันจะดูการโดนแบบเป็นพลังซูเปอร์ไซย่าเกินไปนิดนึง คือโดยส่วนตัว ผมมองว่าดีแหละครับฮุกคือนักมวยปล้ำที่ออกมาแล้วก็ดูดี ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ผมรู้สึกว่าความเก่งกาจของฮุกเนี่ยมันเกินเบอร์ไปหน่อยในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็คือถ้าถามผมโดยตรง ผมก็สงสารแบร์บอนสันนะ คือแบร์บอนสันเป็นนักมวยปล้ำอินดี้ที่พยายามเข้ามาปล้ำใน AEW เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง นะครับ คือแบร์บอนสันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเพิ่งเข้ามาปล้ำใน Dark เมื่อเดือนหรือ 2 เดือนที่แล้วนะครับ มีแมตช์มากับ คู่ tag team ของเขานะครับ เป็นแบร์คันที่นี่แหละ ตอนขึ้นมาเป็นแบร์คันที่ก็โดนอัดซะยับนะครับ แล้วพอขึ้นมาเดี่ยวก็แพ้อีก คือเรารู้สึกว่า แบร์บอนสันอาจจะได้รับข้อเสนอที่อ่ะขึ้นปล้ำ live show นะ ออกทีวีนะ โชว์สดนะ แต่ว่าอยู่ต้องแพ้ นะครับ ซึ่งเอามาแพ้ฮุก นะครับ เป็นเด็กที่แบบเพิ่งเดบิวต์อ่ะ โดยส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างสงสารความพยายามของแบร์บอนสัน มากพอสมควร ถ้าเราพูดกันแบบ ไร้เยื่อใยอ่ะ แบร์บอนสันคือคนธรรมดาที่ พยายามปล้ำในค่ายอินดี้แล้วสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง โดยยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ฮุกคือเด็กคนหนึ่งที่มีพ่อเป็นตำนานนักมวยปล้ำอ่ะ แล้วก็ปล้ำในค่ายใหญ่เท่ๆและโคตรเก่ง เรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยแฟร์ในมุมของผมนะครับ คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฮุกมามึงต้องแพ้นู่นนี่นั่นนะ แต่เรารู้สึกว่าการบิวมันควรจะดีกว่านี้ ผมยอมรับเลยว่าในคู่แรกที่เขาสู้กับฟูเอโกเดลโซอ่ะผมนี่คือชอบเลยนะ โปรดปรานใช้คำว่าโปรดปรานเลยเพราะว่าแมตช์แม่งดีมาก ทุกอย่างแม่งคือสมเหตุสมผล แต่พอในวันนี้เนี่ยเราเห็นความไม่สมเหตุสมผลเต็มไปหมด นะครับ เราเห็นแค่ความเป็นลูกของคนมีชื่อเสียงอะ เท่านั้นเองนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ค่อย work นะฮะ คือ มันก็เข้าใจได้ในมุมหนึ่งสำหรับถ้าพูดในแง่ของธุรกิจนะครับ เพราะว่า ต้องยอมรับว่าฮุกเนี่ยเป็นตัวที่สร้างมูลค่าได้มากพอสมควรนะครับ ในสัปดาห์ที่เปิดตัวเนี่ยเสื้อของฮุกเนี่ยขายดีกว่า CM Punk อีกนะครับ คือต้องยอมรับว่าโอเคฮุกมีกระแสแหละ คนดูชอบมากๆ ถ้ามองในแง่ของมุมธุรกิจ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลย นะครับ มันไม่ใช่เรื่องผิดจริงๆ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ เราสงสารความพยายามของนักมวยปล้ำ no name มากพอสมควรอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันค่อนข้างน่าเศร้าไปหน่อย สิ่งนี้แก้ไขง่ายๆนะครับ เรารู้สึกว่า ถ้าฮุกปล้ำในสไตล์ที่ควรจะปล้ำ เท่านั้นเองครับ คือฮุกอาจจะสู้ไปอีก 3 แมตช์ 5 แมตช์เพื่อพัฒนา character แล้วสู้กับนักมวยปล้ำที่ตัวเล็กอะ ไซส์ใกล้ๆกัน อาจจะใหญ่กว่าฮุกนิดนึงก็โอเคนะครับ แล้วก็ฮุกค่อยๆบิวท่าต่างๆ ค่อยๆบิว moment ความจอมพลังหรือว่าการเป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ยค่อยๆค่อยๆบิวขึ้นมา เราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็สมเหตุสมผลดี นะครับ มันก็จะไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่อันนี้คือ เรารู้สึกว่ามันเร็วไปหน่อยนะครับ มันเร็วไปไม่หน่อยแหละ เอาจริงๆคือเร็วไปมากๆเลยแหละนะฮะก็เลยทำให้รู้สึกมีความขัดใจมากพอสมควร นะครับ เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะฮะก็บ่นเรื่องฮุกมานานกว่าเนื้อหาในคลิปอีก แต่ว่าย้ำเตือนนะครับว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรเรา แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็มีเนื้อหาประมาณนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ